กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ภาพบรรยากาศเป็นภาพบรรยากาศที่ญาติโยมมาร่วมปิดทองลูกนิมิตนะคะ บรรยากาศที่วัดทุ่งสะแกงดอนชัยอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะคะ ถวายลูกนิมิตใบเสมา เพื่อเป็นพุทธบูชาโดยคุณผ่องพิษมณีรพีพัฒน์และครอบครัวนะคะ นำภาพบุญใหญ่นะบุญที่ทำให้พระรัตนตรัยคงอยู่พลังพุทธานุภาพยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะนำภาพมาทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ น้อมอาราธนาพลังพุทธานุภาพแห่งบุญนี้อำนวยพรดุจทิพย์นะคะ ให้ท่านเจ้าภาพ และทุกท่านนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะ ได้รับอานิสงส์บุญเสมือนว่าได้ถวายลูกนิมิตนะใบเสมาที่วัดทุ่งสะแกงดอนชัยอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางด้วยตนเองค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ